ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ สวัสดีค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวของนางแบบชื่อดังของเมืองไทยนะคะที่ทำตัวฉาวค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ เธอก็ได้รับกรรมในสิ่งที่เธอก่อนะคะ ส่วนเรื่องราวจะเข้มข้นน่าติดตามแค่ไหนเราไปติดตามกันเลยค่ะ นี่ถ้าไม่ใช่เพราะพี่ปิ๋มดึงออกมาจากขุมนรกนำมาขัดสีฉวีวรรณ ก็คงจะไม่ได้มาเสนอหน้าอยู่บนแคทวอล์กนี้หรอก ใช่ จะว่าเป็นสาวบริสุทธิ์หรือก็ไม่ใช่ ผ่านการแต่งงานมาแล้วตั้งสามครั้ง ได้ข่าวว่าบินไปศัลยกรรมที่เกาหลีมาทั้งหน้าเลยนะ ตอนที่อยู่กับสามีคนสุดท้ายน่ะ หล่อนโทรมยังกับผีตายซาก แต่พอเลิกกัน หล่อนก็ลุกขึ้นมาโมดิฟายตัวเองเพื่อจะหลอกล่อเหยื่อรายใหม่ๆอีก เสียงซุบซิบนินทาจากบรรดาเซเลบไฮโซทั้งหลาย ที่พุ่งสายตาไปยังสาวสวยร่างโปร่งบางระหง ที่ยืนสง่าบนเวทีด้วยสายตาเหยียดหยามดูแคลนลิษยา ปลีฉัตร นางแบบชั้นแนวหน้าวัย สามสิบสอง ปี หล่อนยังคงรักษารูปร่างที่สูงโปร่งสมส่วน และใบหน้าที่สวยหมดจดได้อย่างดี แม้จะมีคนค่อนแคะว่าหล่อนสวยด้วยมือหมอ จนได้รับฉายาจากคนในวงการ ว่าเป็นนางแบบหน้าพลาสติก แต่หล่อนก็ยังคงเป็นที่ต้องการตัวของบรรดาห้องเสื้อชื่อดัง จนมีงานหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ปลีฉัตรเคยผ่านการสมรสมาแล้วถึงสามครั้ง และล้มเหลวทุกครั้ง เพราะผู้ชายที่เข้ามาหาหล่อน ล้วนแล้วแต่ต้องการหล่อนแค่รูปลักษณ์ภายนอก ไม่เคยมีใครที่เข้าถึงแก่นเนื้อแท้ของหล่อนเลยสักคนเดียว ปลีฉัตรเกิดและโตมาจากครอบครัวชาวจีน ที่ค่อนข้างจะหัวโบราณ ปลีฉัตรเริ่มเข้าสู่วงการนางแบบ ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปี เพราะมีสาวสังคมเจ้าของห้องเสื้อชื่อดัง บังเอิญไปเจอหล่อนขณะที่กำลังช่วยที่บ้านขายผลไม้ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนย่านเยาวราช ตายแล้วแม่เจ้า ลินซี่กระเทยร่างอวบ อุทานยกมือทาบอก ขณะที่อ่านข่าวซุบซิบดารา ลินซี่เป็นผู้จัดการส่วนตัวและเป็นเพื่อนสนิทของปลีฉัตร ทั้งสองคบกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย เมื่อเรียนจบ ลินซี่ไม่มีงานทำ ปลีฉัตรจึงชวนให้มาทำงานด้วยกัน อะไรยายลิน หญิงสาวถามขณะที่ลดเสียงทีวีลง ลินซี่อ่ะ ช่วยเรียกให้มันถูกหน่อย อ๋อค่ะ คุณลินซี่ มีอะไรเหรอคะ ร้องเสียงดังเชียว ลินซี่ย้ายบั้นท้ายอวบอัด ตรงเข้ามาโยนหนังสือพิมพ์ให้หญิงสาว ปรีฉัตรหยิบขึ้นมาดู มันจะมากไปแล้วนะ หล่อนสบถเสียงคุณ ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับสามีของหล่อน ก็ไม่เชื่อแล้วเป็นยังไงล่ะ นางเมียหลวงไฮโซนั่นออกมาให้ข่าวว่าร้ายแกเสียเสียหายหาย เฮ้อ ฉันละกลุ้ม กระเทยร่างอวบกล่าวพลางเอนกาย ยกมือก่ายหน้าผาก ตาแก่นั่นแหละเข้ามายุ่มย่ามกับฉันเอง ปรีฉัตรกล่าวอย่างไม่แยแสกับข่าวที่เขียนถึงหล่อนในด้านลบอยู่บ่อยๆ แต่แกก็มีข่าวด้านลบให้นักข่าวเขาขุดคุยได้ทุกวัน ลินซี่กล่าวพลางพ่นลมหายใจ ดีสิ จะได้ไม่หายเข้ากลีบเมฆเหมือนนางแบบรุ่นเดียวกัน ปรีฉัตรว่าอย่างไม่ยี่ระ เฉารายวันมากๆ ระวังนายจ้างจะถอนสัญญาล่ะ ลินซี่เอ่ยเตือนด้วยความหมั่นไส้ ลินซี่แอบถอนใจกับความหลงตัวเอง ระเริงไปกับรายได้ที่หลั่งไหลเข้ามาของปรีฉัตร ลินซี่เคยชักชวนให้ปรีฉัตรเก็บเงินทำธุรกิจที่ถนัด เพื่อเอาไว้รองรับเวลาไม่มีใครจ้าง ดารานักร้องสมัยนี้ผุดขึ้นมาประดับวงการราวกับดอกเห็ด บางคนเล่นละครเพียงเรื่องเดียวก็เรียกตัวเองว่าดารา ออกงานเพื่อให้เป็นที่รู้จักของสื่อทุกแขนง สร้างข่าวเฉาให้ตัวเองเพื่อจะได้เป็นที่รู้จัก ครั้นพอดังสมใจ ก็แย่งงานของรุ่นเก่าที่อยู่มานานไปจนหมด ดาราบางคนถูกลืม จนต้องแบกหน้าไปของานผู้จัดทำ อาจจะได้รับเพียงแค่บทตัวประกอบ สองสามฉากก็ยังดีกว่าไม่มีใครจ้าง สังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง พอแก่แล้วก็แก่เลย เด็กรุ่นใหม่หน้าใสๆก็มาแทนที่ แล้วคนพวกนี้ก็ถูกลืม แกจะรีบร้อนทำให้มันเหนื่อยทำไม ฉันยังทำงานนี้ได้อีกนาน ปรีฉัตรมักจะกล่าวแบบนี้เสมอ ลินซี่คิดว่าวงการบันเทิงมันไม่จีรัง คลื่นลูกใหม่ก็เข้าสู่วงการเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วคลื่นลูกเก่าที่นับวันมีแต่แก่ลงอย่างปรีฉัตร จะต้านแรงเด็กๆพวกนั้นได้นานแค่ไหน ลินซี่ได้แต่ภาวนาให้หล่อนสำนึกและคิดได้ในสักวัน แล้วไอ้เรื่องหว่านเสน่ห์ทำตาเล็กตาน้อย ยั่วยวนผัวชาวบ้านเขาน่ะ ก็เลิกทำเสีย มันไม่ดี ลินซี่เตือนด้วยสีหน้าจริงจัง นี่ยายลินซี่ ทำไมแกต้องซีเรียสขนาดนั้นด้วย ฉันก็แค่เช็คเรตติ้งตัวเองแค่นั้นเอง ปลีฉัตรกล่าวอย่างไม่ยี่หระ กับท่าทางและสีหน้าที่เป็นกังวลของเพื่อนกระเทย เช็คกับผัวชาวบ้านเนี่ยนะ ถามเสียงสูง ปลีฉัตรยังไม่ทันตอบก็มีเสียงโทรศัพท์ของลินซี่ดังขึ้น อ๋อ ได้ค่ะ อาทิตย์หน้าน้องฉัตรว่างค่ะ จะเทคิวให้คุณพี่คนเดียวเลยนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันนะคะคุณพี่ ลินซี่กดวางหลังจากสนทนารับงานให้หญิงสาวเสร็จเรียบร้อย อาทิตย์หน้ามีงานถ่ายแบบของหนังสือ ฉันตกลงรับงานนี้ให้แกแล้ว ลินซี่บอกพลางสะบัดหน้ากลับไปอ่านหนังสือธรรมะ ในมุมส่วนตัวของหล่อน ปลีฉัตรโพสท่าให้ช่างภาพกดชัตเตอร์ หล่อนเป็นนางแบบมืออาชีพ ที่มีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลา แต่บุคคลที่อยู่เบื้องหลังฉากหน้าที่แสน perfect ของปลีฉัตร คือลินซี่ ลินซี่ต้องคอยกระตุ้นต่อมขี้เกียจปลีฉัตรอยู่เนืองๆ ปลีฉัตรโยนหนังสือซุบซิบลงบนโต๊ะ เผยยิ้มอย่างมีชัย หลุบตาลงมองรูปถ่ายของคุณนายดวงใจในชุดผ้าไหมราคาแพง ทรงผมตั้งเป็นกระบังลมกำลังร่ำไห้กับนักข่าว คิดว่าจะเอาชนะฉันได้หรือยะ เยคุณนาย แกกับฉันเป็นคนละชั้นกันยะ ปลีฉัตรเย้ยหยันแล้วยิ้มเยาะ ลินซี่ที่ยืนแอบดูอยู่ ถึงกับส่ายหน้าด้วยความเอือมระอา กับนางแบบดังที่หยิ่งทะนง เสแสร้งสร้างภาพเป็นคนดี แต่เบื้องหลังปลีฉัตรก็ไม่ต่างไปจากนางร้ายในละคร ทำแบบนี้ทำไม ลินซี่ถามเสียงเย็น สั่งสอนให้รู้ว่าอย่ามาเล่นกับคนอย่างฉัน ปลีฉัตรตอบด้วยน้ำเสียงมีชัย ระวังบาปกรรมมันจะตามทัน ว่าพลางลุกขึ้นเดินจากไป เพราะไม่อยากจะต่อปากต่อคำกับเพื่อนสาวผู้จองหอง มยมเอียงคอมองผู้มาเยือนอย่างฉงน แต่แล้วหล่อนก็เผยยิ้มกว้าง กรีดลั่นจนเสียงดังเข้าไปในบ้าน ลินซี่นวยนาดออกมา เอ็ดตะโลอะไรยะแม่มะยม เจอพี่เคนธีรเดชหรือยังไงกันยะ ลินซี่จีบปากจีบคอค่อนสาวใช้อย่างไม่จริงจังนัก อ้าว แล้วนั่นใครน่ะ ถามพลางหลีตาสู้แสง มองไปยังร่างสูงที่ยืนหน้าขึงอยู่หน้าบ้าน ไว้คุณพระช่วย มาได้ไงเนี่ย ลินซี่อุทานเสียงเบา ก่อนจะปั้นยิ้มออกไปต้อนรับแขกผู้มาเยือน สวัสดีค่ะคุณอัสดา เป็นไงมาไงคะถึงมาที่นี่ได้ ลินซี่ถามพลางยิ้มเจือนๆ ใจคอจะไม่เชิญผมเข้าบ้านหรอครับ เสียงทุ้มเอ่ยถามขึ้น อุ๊ยตาย ลืมไปขอโทษทีนะคะ เชิญค่ะเชิญ ลินซี่กระวีกระวาดผายมือทั้งใจคอไม่สู้ดีนัก ชายหนุ่มนั่งอยู่ในห้องรับแขก เขากวาดสายตาไปรอบๆ แล้วแค่นยิ้มมุมปาก อยู่สบายดีนี่ เขาพึมพำ เออ คุณอัสดามาที่นี่มีธุระอะไรหรือคะ ลินซี่เอ่ยถามเสียงสั่น ผมต้องการพบปรีฉัตร เขาบอกความประสงค์ ลินซี่ร้อนวาบไปถึงก้นกบ แซงยิ้มเจือนให้ด้วยความรู้สึกกระอักกระอ่วน อัสดาหรี่ตามองสาวประเภทสองตรงหน้า สายตาของเขาช่างน่ากลัวยิ่งนัก เม็ดเหงื่อเริ่มผุดปะปายทั่วใบหน้า ลินซี่ถอดแว่นสายตาออก หยิบกระดาษทิชชู่มาซับเหงื่อ ว่าไง จะให้ผมพบได้หรือเปล่า เอ่ยถามเสียงเรียบ แต่แฝงความกระด้างไว้จนคนฟังผวา เออ เกรงว่าวันนี้จะไม่สะดวกค่ะ เพราะเยฉัดไม่ค่อยสบายค่ะ ลินซี่ตอบเสียงแห้งผาก ได้ ไว้วันหลังผมจะมาใหม่ เขากล่าวพลางลุกขึ้นยืน มองขึ้นไปชั้นบนแล้วแสยะยิ้มอย่างน่ากลัว บอกปรีฉัตรด้วยนะ ว่าพรุ่งนี้ผมจะมาหา ล้างตัวให้สะอาด ผมไม่ชอบซ้ำรอยใคร เขาเน้นเสียงกระด้าง ลินซี่ทรุดตัวลงนั่งอย่างอ่อนแรง ยกมือโบกพัดไปมาไล่ความร้อน ที่มันระอุอยู่ในรูขุมขน ปากก็พร่ำบ่นอุบอิบอยู่คนเดียว พลันก็จิกสายตาไปยังปรีฉัตรที่เดินคลอเคลียลงมากับดาราหนุ่มรุ่นน้องที่เพิ่งเข้าวงการ เขาหอมซ้ายหอมขวาปรีฉัตรอย่างหลงไหล พรุ่งนี้พี่ต้องไปหาผมที่คอนโดนะครับ เขาออดอ้อน ลินซี่จิกตามองพลางเบ้ปาก ถ้าพี่ว่างนะ ปรีฉัตรตอบพลางขบปลายจมูก ลินซี่มองดาราหนุ่มเดินออกไปจนลับตา หันกลับมามองปรีฉัตรด้วยสายตาดูแคลน เป็นอะไรอีกล่ะ ปรีฉัตรถามพลางรินน้ำใส่แก้ว คุณอัษฎามา เขาบอกเสียงเรียบ ปรีฉัตรสำลักน้ำทันทีที่ได้ยินชื่อ มาทำไม แล้วแกบอกเขาหรือเปล่าว่าฉันไม่อยู่ ลินซี่พยักหน้าแทนคำตอบ และอยากจะกรี๊ดดังๆกับการกระทำของแม่นางแบบชื่อดัง ที่ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยจะมีงาน ต้องหาลำไพ่พิเศษด้วยการหว่านเสน่ห์ใส่ผู้ชายรวยๆ หรือดาราดังๆ ที่จะสามารถผลักดันหล่อนคืนกลับสู่วงการอีกครั้ง ลินซี่ปาดเหงื่อเล็กน้อยเมื่อเห็นอัษฎา ยืนหน้าขรึมอยู่ในห้องรับแขก เดินยิ้มแย้มเข้าไปทักทายตามมารยาท ปรีฉัตรรออยู่ข้างบนค่ะ ลินซี่บอกพลางผายมือขึ้นไปข้างบน ขอบคุณ ไม่ต้องไปส่งผมขึ้นไปเองได้ เขาบอกเสียงห้วน ลินซี่มองตามแผ่นหลังกว้างแล้วถอนใจ แกต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอยายฉัตร รำพึงอย่างเศร้าใจ อัษฎาอดีตพระเอกหนุ่มชื่อดัง ในเวลานั้นไม่มีใครขึ้นมาเทียบชั้นกับเขาได้เลยสักคนเดียว ใครที่คิดขึ้นมาทาบรัศมีเขา มีอันต้องร่วงกระเด็นตกกระป๋องหายเข้ากลีบเมฆไปเลยก็มี ปัจจุบันเขายังรับงานละครบ้างประปรายไม่จริงจัง เพราะตอนนี้เขาใช้ประสบการณ์ที่สั่งสม คลุกคลีอยู่ในวงการบันเทิงมาค่อนชีวิต เปิดบริษัทผลิตละครที่ใครก็อยากจะร่วมงานกับคนเก่ง มีฝีมือมากประสบการณ์เช่นเขา เขาเป็นที่เคารพนับถือของคนในวงการทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลัง เป็นที่ยอมรับของสื่อทุกแขนง อัษฎาสมรสกับเจนจิราไฮโซสาวผู้ร่ำรวยมหาศาล แต่ชีวิตรักของเขาก็มีอันต้องล่ม เพราะเจนจิราทนต่อความมากรักของเขาไม่ไหว ประกาศสะบั้นรักกลางงานเปิดตัวเครื่องประดับ ที่ปรีฉัตรไปร่วมเดินแบบ และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นให้ปรีฉัตรได้มีโอกาสสานสัมพันธ์กับเขา ถึงแม้จะรู้มาบ้าง ว่าปรีฉัตรคือสาวมากรัก นอนกับผู้ชายได้ไม่เลือกหน้า ขอให้หล่อและกระเป๋าหนัก มีผลประโยชน์กับหล่อนเป็นใช้ได้ หรืออีกในถ้าหล่อนพอใจใคร หล่อนก็จะคว้ามาเป็นคู่ขาเพียงชั่วคราว เมื่อเจอเหยื่อรายใหม่ หล่อนก็จะสลัดทิ้งอย่างไม่แยแส อัสดาคว้าร่างอรชรที่ยืนเปลือยเปล่าไร้อาภรณ์ต่อหน้าเขาเข้ามากอดจูบหนักหน่วงทั่วใบหน้าและซอกคอ มือใหญ่เน้นคลึงที่เนินทรวง ปลายลิ้นเขาสอดใส่เข้าไปในปากที่เพเยอรับด้วยความเร่าร้อน ใบหน้าเลื่อนลงมาปลายลิ้นสากลมไหลอยู่รอบอกชัน ปลีฉัตรกดหน้าเขาฝังลงแนบอกแล้วแอนอกให้ด้วยท่าทางและน้ำเสียงที่เย้ายวนอารมณ์ชายให้พลุ่งพล่าน มือใหญ่กวาดลูบสเปะสปะไปทั่วร่าง ปลีฉัตรคลางกระเซาอย่างเอาใจ หล่อนรู้ว่าอัสดาชอบให้หล่อนคลางอยู่ข้างๆใบหู เวลาที่เขาร่วมรัก ลิ้นร้อนเผาของเขาลมไหลเลื่อนลงมาจนถึงหน้าท้อง หล่อนครางหนักเมื่อเขาสอดลิ้นเข้าหว่างขา ปลีฉัตรใช้มารยาและประสบการณ์ที่มีตอบสนองความใคร่ของเขาอย่างช่ำชอง อัสดาร้องครางไม่เป็นภาษา คุณต้องช่วยฉันนะคะ ปลีฉัตรอ้อนเสียงหวานขณะที่เขากำลังสำลักความสุขที่หล่อนปลนเปลือให้ นั่นเป็นข้อตกลงระหว่างเรา ผมต้องรักษาสัญญา เขาตอบเสียงกระเซาระคนหอบ ร่างใหญ่ไหวสะท้านเมื่อปลีฉัตรรู้เขาหนักมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงสวรรค์ ผมจะลองคุยกับพี่กี้ให้ เขาพูดขณะติดกระดุมเสื้อเชิ้ตอยู่หน้ากระจก จริงนะคะคุณอย่าหลอกฉัตรนะคะ ปลีฉัตรกระโดดพรวดจากเตียงมากอดเขาทั้งที่ร่างเปลือยเปล่า เขามองหล่อนในกระจกยิ้มเจ้าเล่ห์ จงใจยั่วผมหรือไง เขาถาม ถ้าคุณไหว หล่อนท้ากลับ ไว้วันหลังวันนี้ผมต้องไปพบลูกค้า เขาบอกพลางทำเสียงกระเสาล้อเลียนหล่อน